เริ่มต้นอัปเดตข่าวบันเทิงบ้านเราวันนี้นะครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยดาราหลายคนครับโหมงานหนักจนป่วยกันเป็นแถวไม่ว่าจะเป็นกุ๊บกิ๊บนะฮะคนนี้ก็ข้อต่อกรามอักเสบครับยิปซีคีรติคนนี้ก็ทั้งไมเกรนและก็โรคบ้านหมุนส่วนล่าสุดโตโน่ภาคินถูกหามส่งโรงพยาบาลครับเพราะว่าอยู่ๆก็มีผื่นแดงขึ้นทั้งตัว
ทำเอาแฟนคลับจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ เพราะเป็นห่วงเดอะสตาร์หน้าตี๋โตโน่ภาคิน ที่ต้องชวดงานบวงสรวงหนังเรื่องที่ 2 ในชีวิต รักโง่โง่ค่ะ เพราะถูกหามส่งโรงพยาบาลกรุงเทพเช้ามืดวันนี้ หลังมีผื่นแดงขึ้นเต็มตัวรวมถึงบริเวณใบหน้า แพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นนะคะ ว่าเป็นลมพิษแบบเฉียบพลัน และได้ฉีดยาแก้แพ้และเจาะเลือดไปตรวจแล้ว ซึ่งจะทราบผลเลือดภายใน 2-3 วันนี้แหละค่ะ ส่วนพิธีบวงสรวงหนังรักโง่โง่ที่ขาดพระเอกไปคนหนึ่งแล้วนางเอกสาวยิปซีคิรติ ยังมาร่วมงานด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยเต็มร้อยค่ะ เพราะโดนทั้งไมเกรนและโรคบ้านหมุนเล่นงานมาหมาดๆเนื่องจากโหมงานหนักจนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
ไมเกรนเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าปกติก็คือจะปวดหัวมาก แต่คราวนี้ล่าสุดที่เป็นคือเป็นแล้วแบบบ้านหมุนนะคะ โคลงเคงแล้วก็ยืนไม่ได้เดินไม่ได้ทรงตัวไม่ได้ วันนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะประมาณ 5 วันก่อนคือแบบไม่สามารถยืนอยู่ได้ แต่เขาก็ให้เหมือนแบบหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าอย่างเช่น แสงจ้าคนเยอะเสียงดังครบเลยงานเราค่ะ ก็บอกหมอว่าหมอคะถ้าหนูเลี่ยงนี่หนูไม่มีเงินมาหาหมอเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหมอก็แบบก็กินยาไปแล้วก็พยายามพักผ่อนเยอะๆค่ะ
ด้านสาวช่างจ้อกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ช่วงนี้ต้องยอมสงบปากสงบคำชั่วคราวนะคะ เพราะมีอาการข้อต่อกรามอักเสบ ซึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะเธอพูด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 มากไปหน่อยค่ะ แถมเข้าฉากละครทีไรก็ต้องออกแรงกรี๊ดเสียงดังลั่นโลกทำเอาอวัยวะในช่องปากสุดจะทานทนค่ะ
คุณหมอบอกให้พูดให้น้อยลง ให้งดใช้กราม ให้งดใช้แบบพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้ามเคี้ยวอาหารที่แบบ เคี้ยวยากๆตอนนี้หนูก็เลยต้องพยายามพูดแบบนี้แทนที่แบบไม่ขยับ แต่ว่าจะไม่ให้พูดนี่เหมือนฆ่าหนูทางอ้อมเลยอ่ะ เพราะว่าแบบวันๆหนูก็จะแบบปั๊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 บอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเจ็บ
ขณะที่ผู้กำกับร้อยล้านเมธราธรที่ดังสุดๆจากหนังขายขำ ATM เออรักเออเรอก็ยอมถูกมาว่าทำหนังซ้ำรอยเดิมค่ะ เพราะโปรเจกต์หนังเรื่องใหม่กับค่าย GTH ก็จะไม่ฉีกไปจากแนวถนัดสักเท่าไหร่ค่ะ
ก็คงยังคงทำในแนวทางที่ถนัดนะครับ ก็คือทำหนังที่ดูง่ายอารมณ์ดีนะครับ แล้วก็ มีความโรแมนติก มีความทันสมัย มีความแบบร่วมสมัยกับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยครับ น่าจะเริ่มต้นเร็วๆนี้แหละครับ คงทำ กว่าจะได้ดูกันอาจจะปีหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนังเรื่องใหม่ของเมธจะขำน้ำตาเล็ดแบบที่แฟนๆคาดหวังหรือไม่ ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ